ขึ้นยานเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างเป็นฝัก ดาวทั้งดาวเป็นฝักไปไปไป
ทำไมดาวฝักข้าวโพดที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ Rick กลับกลัวจนขนหัวลุก รีบขับยานย้ายดาวแบบด่วนๆ เราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่อง Rick and Morty ที่ชอบเหลือเกิน ชอบจะทิ้งปมอะไรต่างๆ ที่ไม่มีคำตอบไว้ให้กับแฟนๆ ได้ค้างคาใจกัน ซึ่งเรื่องของดาวฝักข้าวโพดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องคาใจจากร้อยกว่าเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ปล่อยให้ปลายเปิดอยู่แบบนั่นแหละ ไอเราก็เลยสงสัยจนทนไม่ไหว ตามไปดูใน Reddit ตามไปหาข้อมูลต่างๆนานา ก็พอจะได้รู้เรื่องอะไรมาบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ยังดี เรื่องของเรื่องคือดาวดวงนี้มันก็ดูจะไม่ได้ต่างกับดาวทั่วไปเลยนี่หว่า ขนาดภายนอกยังดูคล้ายกับดาวโลกของเราด้วยซ้ำ จะมีก็แค่พวกอะไรต่างๆ ที่มันเป็นฝักข้าวโพดก็แค่นั้นเอง แล้วมาดูอันตรายยังไง ทำไม Rick ถึงต้อง panic ขนาดนั้น แล้วก็เรียกทุกคนให้ขึ้นยานย้ายดาวแบบโดยด่วน คือมีหลายคนที่ดูตอนนี้แล้วไม่ get นะครับ รวมถึงเราตอนยังไม่ได้หาข้อมูลมาด้วยคือพี่แกเขาต้องการจะสื่ออะไรกันล่ะเนี่ย โดยในตอนนี้มันเกิดขึ้นในตอนจบของซีซั่นที่ สอง ชื่อตอนว่า The Wedding Squanchers ที่ครอบครัวสมิธจะได้รับเชิญให้มาเป็นแขกในงานแต่งงานของพี่มนุษย์นก ทีเนี้ยก็หอบกันมาทั้งครอบครัวเลยเพราะ Rick เป็นเพื่อนสนิทที่มนุษย์นกจะขาดไปไม่ได้ในงานสำคัญขนาดนี้ แถมแทมมี่ว่าที่เจ้าสาวก็เป็นเพื่อนของซัมเมอร์อีกด้วยบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความชื่นมื่นครับจนกระทั่งถึงช่วงไคลแม็กซ์ที่สุดที่ Rick กล่าวคำอวยพรจบ แทมมี่ก็ได้เผยตัวเองว่าเธอนั้นเป็นสายของทางสหพันธ์กาแล็กซี่และแฝงตัวแอบเนียนว่ารักมนุษย์นกมาโดยตลอดเพื่อปูทางมาสู่งานแต่งในครั้งนี้ที่จะเป็นการรวมตัวเหล่าสหาย Rick ที่เป็นกบฏต่อต้านทางสหพันธ์ไว้ในที่ที่เดียวก่อนจะยิงมนุษย์นกซัดสาหัสและเปิดฉากสู้กับพวกของ Rick ทันทีเหตุการณ์ของตอนนี้คือเรียกว่าชุลมุนมากๆเพราะสหาย Rick ก็ไม่ได้เตรียมใจว่าจะต้องเจอกับอะไรแบบนี้จนสุดท้ายแล้วเหล่าสหายของ Rick หลายๆคนก็ยอมสละตัวเองเพื่อช่วยให้ครอบครัวสมิธได้หนีไปและก็เป็นหน้าที่ของ Rick ที่ต้องสแกนเพื่อค้นหาสถานที่ที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวโดยที่พวกเขาจะกลับไปโลกอีกไม่ได้แล้วเพราะพวกสหพันธ์กาแล็กซี่มันดักรออยู่ที่นั่นและกำลังยึดดาวโลกในเวลาต่อมาด้วยซึ่ง Rick เองเนี่ยก็จะพาครอบครัวมาที่ดาวต่างๆที่มีสภาพแวดล้อมมีแรงดึงดูดและก็องค์ประกอบต่างๆที่คล้ายกับโลกให้มากที่สุดจนกระทั่งมาถึงดาวดวงหนึ่งที่ทุกอย่างดู perfect มากๆเหมาะกับการตั้งถิ่นฐานและเริ่มต้นชีวิตใหม่สุดๆแต่ทว่ามันกลับมีอยู่อย่างหนึ่งติดอยู่แค่อย่างเดียวเลยซึ่งก็คือทุกอย่างที่อยู่บนดาวดวงนี้ทุกสิ่งมีชีวิตต้นไม้ใบหญ้าไปจนถึงก้อนหินทุกอย่างมันจะเป็นฝักคล้ายๆกับซังข้าวโพดเลยซึ่งพอ Rick ซูมเข้าไปดูข้างในปุ๊บ ลึกถึงระดับโมเลกุลก็ยังพบว่ามันเป็นฝักเหมือนกันด้วย เท่านั้นแหละครับ พอริกรู้ปุ๊บก็รีบบอกให้ทุกคนขึ้นยานและพาย้ายดาวทันที เห็นได้ชัดเลยว่าดาวดวงนี้มีอะไรที่ผิดปกติสุดๆ ถึงขนาดทำให้คนอย่างริกที่ฉลาดแบบนี้ต้องตื่นตูมขนาดนั้นแปลว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะตลอดทั้งซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห เรียกว่าคู่หูตาหลาน เจออะไรต่อมีอะไรที่ประหลาดมาเรื่อยๆ กว่าจะถึงตอนจบของซีซั่นที่สอง ก็เจอมาไม่น้อยเลยครับ แล้วยิ่งตัวริกเองที่ผจญกับชีวิตไซไฟมานานกว่านั้นอีก ก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าไอ้ดาวฝักข้าวโพดเนี่ยมันมีอะไรประหลาดนักประหลาดหนา พอซีรีส์เองก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงกับเราคนดู มันก็เลยต้องพึ่งกันเองแหละว่าเรื่องราวมันคืออะไรกันแน่และต่อไปนี้ก็คือทฤษฎีต่างๆที่เราพอจะคาดเดาได้ครับ ย้ำว่านี่คือทฤษฎีเท่านั้นนะ เพราะงั้นถ้ามันจะกาวแบบสุดๆ ก็คงไม่แปลก โดยอย่างแรกเลยเนี่ย ด้วยความที่หลายๆอย่างบนดาวดวงนี้มันประหลาดมากๆ ด้วยการควบรวมเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นฝักทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่ก้อนหิน ต้นไม้ใบหญ้า ทุกอย่างถูกรวมเข้ามากันหมดเลยและถ้าเราอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ มันก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าการควบรวมของสองสิ่ง มันต้องเกิดจากอะตอมที่มันหลอมรวมกัน จนกลายมาเป็นก้อนเป็นฝักแบบที่เห็น โดยที่สาเหตุก็ยังคงเป็นปริศนา ไม่งั้นริกก็คงไม่กลัวขนาดนี้หรอก ลองนึกดูถ้าเกิดครอบครัวสมิธต้องมารวมกันเป็นฝักในคนคนเดียว โอ้โห แค่คิดก็สยองแหละ ขนาดตอนนั้นเจอริกกี้แค่สองร่างยังจะบ้าตาย ถ้ามากันครบตี้ในร่างเดียว ไม่อยากจะนึกภาพเลยแหละครับโดยไอ้ทฤษฎีอะตอมอันนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่แฟนๆเมืองนอกเขานิยมที่สุดเลยแหละครับ เพราะมันดูจะแม่นยำในแง่ของวิทยาศาสตร์ที่สุดแล้ว แถมเรื่อง Rick and Morty ถ้าใครตามแบบลึกๆจริงๆ จะรู้ว่าถ้ามีการอิงตามหลักไซไฟเมื่อไหร่ พี่แกจะเอาจริง แม่นยำมากๆ ไม่มีมั่ว ไม่มีเมคอะไรขึ้นมาทั้งนั้น ใครที่บอกว่าเรื่องนี้มีแต่ความกาวไร้สาระขอเถียงขาดใจเลยและอย่างในเคสนี้ถ้าหยิบอะตอมมาอ้างอิงก็จะอธิบายได้ว่าทำไมตอนที่ริกซูมเข้าไปดูในเซลล์ของพวกนั้นลึกระดับอะตอมถึงได้เห็นเซลล์เล็กๆกำลังหลอมรวมกันเป็นฝักเรื่อยๆนั่นเอง และที่เราดูในตอนนี้คือถ้าริกไม่รีบพาทุกคนออกไปจากดาวดวงนี้แบบด่วนๆทุกคนก็จะถูกรวมกันเป็นฝักไม่ต่างกับสิ่งแวดล้อมบนดาวก่อนหน้านี้แน่ๆก็เข้าใจริกได้นะว่าเขาคงคิดถูกแล้วก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินแก้นั่นแหละครับจริงๆยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่บอกด้วยว่าสภาพอากาศบนดาวดวงนี้มันไม่เหมาะกับมนุษย์โลกเพราะออกซิเจนที่นี่มันมีสภาพเหมือนกับฝุ่นที่จับตัวเป็นก้อนคล้ายกับดินเหนียวยิ่งเราสูดเข้าไปอากาศก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเป็นฝักและทำให้มนุษย์หายใจติดขัดจนถึงขั้นหยุดหายใจรับเอาออกซิเจนเข้าไปไม่ได้อีกและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริกต้องพาครอบครัวสมิธออกจากดาวฝักข้าวโพดแบบทันที แต่ทีนี้ทฤษฎีนี้ถ้าเทียบกับเรื่องอะตอมในทฤษฎีแรก อันนี้ดูจะมีเหตุผลมารองรับน้อยมากๆ เอาง่ายๆมันเป็นทฤษฎีที่เบาหยองสุดๆ ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆก็แล้วกันเนาะ และต่อไปนี้ก็คือทฤษฎีสุดท้ายที่ระดับความเป็นไปได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เห็นจะได้ครับ โดยแฟนๆเขาบอกว่าบนดาวดวงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นดาวที่เต็มไปด้วยสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุ ไม่ว่าจะทุกสิ่งที่รวมตัวกันเป็นฝัก ไม่ว่าจะอากาศที่เลวร้าย แม้ริกจะสแกนมาอย่างดีแล้วก็ตาม และที่หนักที่สุดก็เห็นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะดูดกลืนมนุษย์มาอยู่ในจุดจุดเดียว ซึ่งก็คือการรวมตัวเป็นฝัก เพราะคิดว่าเป็นอาหารนั่นแหละเอาจริงทฤษฎีนี้ก็ดูเป็นไปได้อยู่บ้างนะครับ แต่ก็ในมุมส่วนตัวของเรานะยังสู้ทฤษฎีแรกไม่ได้อยู่ดี ตรงเนี้ยใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้จะมีมูลความจริงอยู่บ้าง แต่ข้อสงสัยตรงนี้มันก็ยังไม่ได้มีเฉลยอยู่ดีนะครับ ครั้งหนึ่งตัวผู้สร้างริกกับมอร์ตี้ทางจัสตินโรแลนด์และแดนฮามอนก็เคยให้สัมภาษณ์ขำๆในงานคอมิคคอนครั้งหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนจะเป็นการปั่น แล้วก็ไม่ได้ช่วยตอบอะไรเลยซะมากกว่าซึ่งก็เป็นสไตล์ของพวกพี่ๆแกอยู่แล้วนะครับ โดยในสัมภาษณ์ครั้งนั้นคำตอบที่ทั้งคู่พูดมาเกี่ยวกับเรื่องดาวฝักข้าวโพดเนี่ยมันดูทีเล่นทีจริงไปหมดที่พอจะจับใจความได้ก็คือ ดาวฝักข้าวโพดเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะอย่าเข้าไปแหยมเด็ดขาดเลยแค่นี้แหละไม่ได้บอกเหตุผลส่วนที่เหลือพี่แกก็ใช้เวลาพูดไปเรื่อยๆและพยายามจะสื่อกับแฟนๆว่าบางทีมุกตลกก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีความหมายก็ได้นะบางครั้งเรื่องที่ตลกมากๆมันก็ไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากเสียงหัวเราะของเราคนดูโดยที่เราไม่จำเป็นต้องหาคำตอบใดๆเลยด้วยเรื่องมันก็แค่นั้นแหละและใช่ครับนี่คือมุมมองจากตัวผู้สร้างทั้งสองที่ก็เหมือนจะตอบคำถามทุกอย่างแล้วนะครับว่าดาวฝักข้าวโพดมันคืออะไรกันแน่และทั้งหมดนี้ก็คือทฤษฎีและคำตอบจากตัวผู้สร้างนะครับก็ถือว่าพอให้เราได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Cob Planet มากขึ้นอยู่และต่อไปนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเมืองนอกที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถือว่าบันเทิงใช้ได้เลยแหละหลักๆเลยเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเห็นตรงกันว่าทฤษฎีดาวฝักข้าวโพดมันไม่จำเป็นต้องหาคำตอบก็ได้ครับมันก็เป็นแค่มุกมุกหนึ่งที่ใส่มาเอาฮาไม่ได้จะทำให้มันลึกซึ้งอะไรแค่รู้ว่าริกกลัวก็จบไม่ต้องรู้ว่ากลัวเพราะอะไรหรอกอารมณ์แบบตอนที่คนสงสัยเรื่องแมวพูดได้อะเฮ้ยตกลงแล้วในหัวมันมีอะไรกันแน่ทำไมคนดูถึงได้กลัวขนาดนั้นล่ะเนี่ยสรุปแล้วในหัวแมวอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เป็นแค่มุกขำๆที่ผู้สร้างใส่มาโยกคนดูเฉยๆไม่จำเป็นต้องหาคำตอบหรืออย่างอีกเคสหนึ่งมิสเตอร์ฟันเดิลโอ้โหทำไมอยู่ๆไอ้เจ้านี่มันโผล่มาก็มีพลังโคตรเวอร์วังบ้าบอขนาดกลืนกินทั้งจักรวาลแบบไม่ต้องอาศัยหลักเหตุผลใดๆได้ซะงั้นล่ะครับทีนี้คนก็เลยต่างหาคำตอบกันมากมายว่าไอ้มิสเตอร์ฟันเดิลมันคือใคร สรุปแล้วหายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับ เพราะมันเพิ่งโผล่มาแค่ตอนแรกและตอนเดียวไม่มีเบาะแสใดๆทิ้งไว้ระหว่างทางเลยทั้งนั้น เอาง่ายๆมิสเตอร์วันเดอร์มันโผล่มาเพื่อปรับบทของเจอรี่ที่หลงจักรวาลให้กลายมาเป็นคนหลักในจักรวาลพาเมซานแค่นั้นแหละครับ จบ แต่คนดันโฟกัสผิดจุดว่าทำไมเจ้านี่ถึงมีพลังมากมายขนาดนั้นซะเฉยเลยนั่นแหละ แถมบางคนนะครับยังโยงดาวที่ทุกอย่างเป็นฝักกับพวก phobia ต่างๆ เช่นโรคกลัวรู โรคกลัวฝัก โรคกลัวอะไรมัดรวมกัน ซึ่งมันก็อาจจะลิงก์กับตัวของริกได้อีกที่ตาแกกลัวอะไรแปลกๆ อย่างเช่นโจรสลัด เพราะงั้นจะเป็นโรคแพนิคอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่แปลกนักหรอก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากคอมเมนต์ที่มองว่าดาวดวงนี้เป็นแค่มุกโจกๆเท่านั้น แต่แฟนเดนตายส่วนหนึ่งก็เล่นใหญ่ หยิบเรื่องฟิสิกส์มาตั้งทฤษฎีมากมายที่เรายกมาเล่าให้ฟังไปบ้างแล้วนั่นแหละ และที่น่ากลัวที่สุดก็เรื่องอะตอมที่บอกไป พวกเขาบอกว่าถ้าการที่คนเราบังเอิญไปเจอดาวดวงหนึ่งที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราลึกลงไประดับอะตอม ควบรวมกันเป็นฝักจนร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป มันดูไม่น่ากลัว ก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อจากนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็แอบเห็นด้วยนะ ถ้าเจอจริงๆก็คงขำไม่ออกเหมือนกันนั่นแหละ โดยบ้างก็ยกเรื่องไวรัส บ้างก็ยกเรื่องโรคติดต่อ บ้างก็ยกเรื่องปรสิตฝักข้าวโพดมาคุยกัน ที่แทนที่ปกติมันจะบ่อนทำลายเราจนร่างกายแตกสลาย แต่นี่ไม่ มันจะทำลายให้เรากลายมาควบรวมกลายเป็นฝักแทนอืมจริงๆมันก็แอบน่ากลัวอยู่นะพลังเนี่ย ซึ่งเหล่านี้ก็คือเรื่องที่เขาคุยกันเกี่ยวกับดาวฝักข้าวโพดนะครับ ที่น่าสนใจคือมีบางกลุ่มด้วยที่ถึงกับหัวร้อนสุดๆที่หาคำตอบไม่ได้ จนไปโวยวายนู่นนี่นั่นก็มีเหมือนกัน ถือว่าเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่อยากมาเล่าให้แฟนๆริกกับมอร์ตี้เมืองไทยได้ฟังกันนะครับ แต่รวมๆแล้วจะบอกว่าตามที่ผู้สร้างเขาบอกเลยทั้งหมดมันถูกใส่มาเพื่อความบันเทิงจริงๆนั่นแหละ เขามายั่วให้คาใจเล่นๆ แต่ไม่ได้คิดจะทิ้งคำตอบเอาไว้ให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะงั้นหาให้ตายตอนนี้ก็ไม่เจออะไรหรอกครับ เว้นแต่เขาจะกลับมาแก้ กลับมาเฉลยที่หลัง ปมนี้ไปจนถึงปมเรื่องแมวพูดได้ และมิสเตอร์ฟันเดิลถึงจะได้รับคำตอบที่แท้จริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแหละครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของดาวฝักข้าวโพดแล้วนะครับว่าแต่ทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกับไอ้ดาวฝักข้าวโพดที่นั่นมันมีอะไรประหลาดถึงขนาดที่ทำให้ริกต้องหนีหางจุกตูดแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบเราหยิบเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนาะส่วนสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ